สบายดีพี่น้อง ไป มื้อนี้ไปเบิ่งแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดหยังให้กินเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้บ่ได้ทำเองพี่น้อง เฮ็ดหยังกินหั่นยาย
อ่อมข่า
อ่อมข่า ห่วย หน่อข่าใส่กระดูกอ่อน ใส่กระดูกหมูอ่อนพี่น้อง โอ้ ตำข้าวเบื่อ เครื่องปรุงเพิ่นก็ได้
ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกนี่แหละ
โอ้ ปรุงเลยเว้ย สูตรใดอีกเนาะบาดนี้
สูตรข้อยนี่แหละ
โอ้ สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ ผงปรุงรสนี่มันขาดบ่ได้แน่นอน
น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย
ก็คือบ่ใส่หลายๆ รสซะ
พอ เกลือ
ใส่เกลือลงไป โอ้ เรียบร้อยพี่น้อง ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดบาดหนึ่ง เพิ่นสิใส่หยังอีกเนาะบาดนี้
ใส่น้ำแล้วบ่
อ๋อ เพิ่นยกออกมาละ อ่อมใส่กระทะไฟฟ้าพี่น้อง อ่อมใส่หม้อกระทะไฟฟ้า
รอมันเดือดก่อนพี่น้อง
อ๋อ นี่ มีมะอื้อ มีข่า แล้วก็มีผักมะบวบ ผักมะอื้อพี่น้อง
มีหวายนำ
มีหวาย หวายจะออกขมๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไปรับชมเพิ่น เพิ่นสิใส่หยังก่อน นี่เพิ่นก็สิคั่วให้กระดูกหมูเพิ่นสุกก่อนพี่น้อง แล้วเพิ่นจะเอาผักลงเพิ่นว่า ถ้าเอาสิใส่ผักพร้อมเลย เดี๋ยวกระดูกหมูมันสิบ่สุก อ๋อ พี่น้อง มันก็หอมอยู่ได้ล่ะ เอาบาดนี้เพิ่นว่า เพิ่นสิใส่น้ำต้มให้กระดูกมันนิ่ม มันเข้าเนื้อเข้าหนัง คั่วเข้าเนื้อเข้าหนัง เพิ่นก็สิใส่น้ำอันนี้ แล้วก็จะอ่อมกระดูกหมูจักหน่อย เพิ่นสิเอาผักลงบาดนี้เพิ่นว่า เอาพี่น้อง เอาเพิ่นเนี่ย เอาถ้ากินอย่างเดียว ฝาบาดนี้เพิ่นว่า เอา
เฮ้ย
อ๋อ พี่น้อง ในเวลาเพิ่นสิเอาผักใส่แล้วบัดนี้ ผักเอาหน่อข่าใส่ละ
เอานี่ลงก่อน
เอาหน่อข่าลงก่อนเพิ่นว่า แล้วเราก็สิต้มให้หน่อข่าสุกก่อน แล้วค่อยเอาผักลงทีหลังเพิ่นว่า สูตรนี่สูตรยายทะเด้อ ยายกระทะ
ยายกระทะฮ้าง
กระทะฮ้าง เอาบาดนี้เพิ่นคนเพิ่นว่า คนแล้วเพิ่นก็สิปิดฝาอีกได้พี่น้องเอ้ย มันเป็นจั่งใดหน้าตาพอ
จัก 10
ใส่ได้อยู่บ่
10 นาทีมาใส่ผัก
อ๋อ จัก 10 นาทีเพิ่นว่าพักเว้นก่อน เอาปิดฝาครับ อ๋อ พอนี้เดือดบวบๆ เลยพี่น้อง เพิ่นก็ใส่ผักลงไปดิ ผักเขาก็จะมีผักบวบ ผัก
มะอื้อ
ผักมะอื้อ แล้วก็ผักสะแงะพี่น้องเอ้ย ผักนางแงะใส่ลงไป โอ้ย กลิ่นหอมเลยพี่น้องเอ้ย อ้าโถ นะ สีสันนี่ แกงอ่อม เพราะว่าใส่ข้าวเบือ เขาจะอ่อม บ้านข้อยเอิ้นอ่อม ปาโธ่
ปิดสักหน่อย
ปิดสักหน่อย
2 นาทีกินได้เลย
2 นาทีกินได้เลย ต้องสุกเรียบร้อย บัดนี้พร้อมตักรับประทานแล้ว โอ้ย หอมผักอีแยะขนาดเลย โอ้ย ขอน้ำหน่อยเด้อ สดฮ้อนๆ พี่น้อง มื้อนี้ พอ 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 ขอน้ำ ขอน้ำ สดน้ำมันฮ้อน แซ่บๆ เมนูนี้ป้า พี่น้อง อันนี้ก็เป็นว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เมนูนี้เนาะ มื้อนี้ก็ได้สำเร็จเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ย มา แกงหวายแซ่บๆ นำกัน ไปพี่น้อง เอานี่ คลิปนี้ก็ฝากเลยเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็เอาจบเพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง ขอเวลาไปกินก่อนเด้อ สำบายดี